ภาพจองจุนยอง ศิลปินเคป๊อปชื่อดังถูกรุมทำร้ายแทบจะในทันทีเมื่อเดินทางมาถึงที่เกาหลีใต้ แสดงถึงความโกรธแค้นของคนในสังคมเกาหลีอันเนื่องมาจากกระแสข่าว ที่นักร้องดังถูกเปิดโปงว่ามีแชทหลุด ซึ่งแชร์ภาพจากกล้องแอบถ่ายกิจกรรมทางเพศหลายครั้ง ทั้งยังกล่าวถึงการใช้ยาเสพติด และการขืนใจหญิงสาวที่ไร้สติ โดยแทบไม่เกรงกลัวกฎหมาย ที่สุดนักร้องดังต้องออกแถลงการขอโทษและขอโอกาสกลับตัวอีกครั้ง หากชาวเน็ตเกาหลีส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเป็นการออกมาขอโทษเพราะจำนนด้วยหลักฐานมากกว่า ซึ่งห้องแชทดังกล่าวถูกระบุว่ามีศิลปินเคป๊อปหลายคนรวมอยู่ด้วย เช่นเดียวกับซึงรีสมาชิกของวงบิ๊กแบงซึ่งออกแถลงการอำลาวงการไปก่อนหน้านี้ เพราะมีข่าวเข้าไปพัวพันกับธุรกิจผิดกฎหมาย จุดเริ่มต้นของข่าวสะเทือนวงการเคป๊อปครั้งนี้ถูกเปิดโปงขึ้นโดยสำนักข่าว SBS Fun E เพื่อตีแผ่พฤติกรรมฉาวในวงการบันเทิงและการทุจริตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยเริ่มจากกรณีทำร้ายร่างกายในไนท์คลับ Burning Sun ซึ่งมีนักร้องเคป๊อปอย่างซึงรีเป็นผู้บริหาร ก่อนถูกขยายผลเชื่อมโยงกับแชทหลุดดังกล่าว จนพบว่านักร้องดังอาจเกี่ยวพันกับการทำผิดกฎหมาย
이 모든 의혹들이 진상 규 명될
ทั้งเรื่องยาเสพติด
수 있도록
และการจัดหาหญิงสาวมาค้าประเวณี
성 실하게 조 사 임하겠습니다.
เช่นเดียวกับการทุจริตของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งรู้เห็นเป็นใจ และคอยปกปิดการกระทำผิดกฎหมายตลอดหลายปีที่ผ่านมา
씨는 여 성과 성관계 장면을 몰 래 찍 은 3 초짜 리 영상을 올립니 다.
แชทหลุดดังกล่าวได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วว่าเป็นของจริง
승리 씨와 가수 정준영 씨의 대 화 내용이 담긴 휴 대전화 자료 또한 이런 조작 방지 장치를 갖추고 있는 것으로
รายงานระบุว่าได้มาจากการคัดลอกไฟล์โทรศัพท์ของหนึ่งในบุคคลที่อยู่ในกลุ่มแชทซึ่งแอบคัดลอกมาระหว่างนำโทรศัพท์ไปซ่อม
설령 이런 장치가 부 족해 도 정 황 증 거로 충분하다는 게 법조계.
ซึ่งหลายคนเป็นคนในวงการบันเทิง กระแสข่าวที่ออกมายังทำให้ต้นสังกัดศิลปินในวงการเคป๊อปต้องออกมาปฏิเสธความเกี่ยวข้อง ทั้ง FNC Entertainment ต้นสังกัดของอีจงยอนวง CN Blue และชเวจงฮุนวง FT Island ซึ่งถูกเชื่อมโยงเข้ากับแชทฉาว ว่าทั้งสองคนไปให้การในฐานะพยานที่มีข้อมูลเกี่ยวกับคดีเท่านั้น รวมไปถึงแรปเปอร์อย่างจิโก้ที่ถูกระบุว่าเป็นเพื่อนสนิทของจองจุนยอง ก็ออกมาปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง และเขาไม่ได้ติดต่อกับจองจุนยองนานหลายปีแล้ว รายงานข่าวระบุว่าการเปิดโปงธุรกิจผิดกฎหมายและพฤติกรรมฉาวของคนในวงการบันเทิงครั้งนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการถอนรากถอนโคนกลุ่มผู้มีอิทธิพลในย่านกังนัมรวมถึงการทุจริตของเจ้าหน้าที่รัฐที่รู้เห็นเป็นใจ ซึ่งเป็นหนึ่งในสิ่งที่กกัดกร่อนสังคมเกาหลีมาเป็นเวลานาน